สำบายดีพี่น้องป้องปายเอ้ยอ้ายชายหญิง กล่าวทักทายสบายดีพี่น้องคู่คนเด้อครับเด้อ สำหรับคลิปนี้กะตาดุยก็มาพาเบิ่งของดำเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> แบล็คเมจิกเนาะพี่น้อง นี่เบิ่ง เบิ่ง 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 บอนดำพี่น้องเอ้ย ความสวยงามของแบล็คเมจิกเนาะ บอนสีดำนะครับพี่น้อง เบิ่ง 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 พี่น้องเอ้ย สวยงามเป็นอย่างมากนะ นี่คือแบล็คเมจิกนะครับเนาะ แล้วก็อีกข้างๆ เนาะ ก็จะมีอีกหนึ่งแบล็คนะครับพี่น้อง เดี๋ยวตาดุยได้พาพี่น้องมาเบิ่งว่าไอ้แบล็คเมจิกกับอีกแบล็ค ไอ้แบล็คหนึ่งก็คือแบล็ครันเนอร์นะฮะพี่น้อง นี่ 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 เบิ่ง เบิ่ง อันนี้คือแบล็ครันเนอร์นะฮะพี่น้อง ดูความแตกต่าง กะสีดำนั้นก็ไม่ได้แตกต่างกันไปเลย แต่ว่าให้สังเกตที่ใบตรงนั้นนะครับเนาะ ให้สังเกตที่ใบของแบล็ครันเนอร์นั้นจะเล็กกว่า และก็เวลาออกใบใหม่มา แบล็ครันเนอร์สิออกสีเขียวแฮงกว่าเนาะพี่น้องเนาะ ออกสีเขียวแฮง แต่ว่าแบล็คเมจิกนั้นสีดำออกมา เว้าง่ายก็สีเขียวน้อย ออกมาแล้วจะดำโลดหั้นนะ เว้าง่ายก็ดีเนาะ ของดำกำลังมาแรงนะครับเนาะ ราคาก็ โอ้โห สุดยอดนะพี่น้องเนาะ ก็มิถือว่าแพงเกินไป มิถือว่าถูกเกินไปสำหรับคนที่มักดินเนาะ บอนสีเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือแบล็ครันเนอร์นะฮะ นี่ นี่ นี่พี่น้อง นี่ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งความแตกต่าง นี่คือใบเขาจะเล็กกว่านะ และตาดุยละพาพี่น้องมาเบิ่งไอ้แบล็คเมจิกเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งแบล็ครันเนอร์ก่อน นี่ นี่ ประมาณนี้ เอ๊ะ ตาดุยนี่ นี่ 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 ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ แล้วนี่ก็มาเบิ่งอันแบล็ครันเนอร์ แบล็คเมจิก อันนี้ เนาะ เว้าซ้ำไปซ้ำมาอีตานี่ โอ้ นี่ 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 พี่น้องนี่ เบิ่ง เบิ่ง สังเกตใบเนาะ ออกพร้อมกันเด้พี่น้องเอ้ย โค้ง คันเว้าภาษาบ้านเฮาก็โค้งพร้อมกัน แต่ว่าสีดำหั้นสีแฮงกว่า เอาละพี่น้องเอ้ย คลิปนี้กลับประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องที่กดติดตามเนาะครับเนาะ